สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำเมนูบราวนี่ชาไทย หน้าฟิล์มเนื้อหนึบทำง่ายไม่ต้องใช้เครื่องตี เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ เราจะผสมตัวไข่กับน้ำตาลไว้ก่อนนะคะ ใช้ไข่ไก่เบอร์ 3จำนวน 2 ฟอง ตามด้วยน้ำตาลทราย 90 กรัม ก็คนๆให้แค่พอเข้ากัน เสร็จแล้วก็วางพักไว้ก่อน ตัวน้ำตาลของเราจะได้ละลายได้ง่ายขึ้นนะคะ ต่อมาเราก็จะมาเตรียมละลายช็อกโกแลตกันค่ะ ใช้เป็น white chocolate compound นะคะจำนวน 100 กรัม ตามด้วยน้ำมันรำข้าว 70 กรัม ก็นำมาตุ๋นบนน้ำร้อนนะคะ จนตัวช็อกโกแลตของเราละลายดีค่ะ นี่นะคะละลายหมดแล้วก็นำไปวางพักไว้ก่อน ต่อมาเรามาละลายตัวน้ำตาลกับไข่กันต่อเลยค่ะ ก็นำมาอังบนน้ำร้อนนะคะ คนไปเรื่อยๆ จนน้ำตาลละลายดีค่ะ วิธีสังเกตง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเราใช้นิ้วมือแตะขอบชามแบบนี้ ถ้าไม่มีเม็ดน้ำตาลก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ก็สามารถนำไปผสมกับไวท์ช็อกโกแลตที่เราละลายเตรียมไว้ได้เลยค่ะ ก็คนให้ส่วนผสมเข้ากัน สังเกตว่าเมื่อเราคนไปสักพักตัว batter ของเราก็จะมีความข้นหนืดขึ้นนะคะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เมื่อเข้ากันดีแล้วก็ร่อนตัวแป้งใส่ลงไปเลยค่ะ ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์จำนวน 100 กรัม ตามด้วยผงชาไทยจำนวน 20 กรัม แอดใช้ยี่ห้อนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ในแอป Shopee ค่ะ ก็ร่อนรวมกันลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน เราจะไม่คนนานนะคะ เดี๋ยวเนื้อ batter ของเราจะเหนียวเกินค่ะ เมื่อเข้ากันดีแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่ถุงบีบกันค่ะ สำหรับวันนี้เราจะทำการอบเป็นชิ้นๆนะคะ ก็จะนำไปเทใส่ถ้วยจีบค่ะ สำหรับใครที่ไม่มีถ้วยจีบก็สามารถนำไปเทใส่ถาดแล้วก็อบได้เลยนะคะ ก็ใช้ถ้วยจีบกับกระดาษรองอบเบอร์ 3219 นะคะ เราจะใส่ถ้วยละ 23-24 กรัม 1 สูตรก็จะได้ทั้งหมด 18 ถ้วยพอดีค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาตกแต่งหน้าได้ตามชอบ วันนี้เราใช้เป็นอัลมอนด์สไลด์กับมินิคุกกี้นะคะ เมื่อแต่งเสร็จเราจะพักหน้าขนมไว้สัก 10 นาที ระหว่างนี้ไปวอร์มเตาอบรอได้เลยค่ะ โดยเราจะอบที่ไฟ 140 องศาเซลเซียส ไฟบนล่างปิดพัดลมเป็นเวลา 20-25 นาที สำหรับวิธีเช็คสุกนะคะ ก็ใช้ไม้แหลมจิ้มลงไปค่ะ ถ้ามีเศษขนมติดขึ้นมานะคะ แล้วใช้มือลองปั้นนะคะ ถ้าปั้นเป็นก้อนกลมๆได้ก็ถือว่าขนมสุกแล้วค่ะ เนื้อที่ได้บราวนี่ของเราก็จะเป็นเนื้อหนึบนะคะ แต่ถ้าใครที่ชอบเนื้อแห้งๆก็สามารถเพิ่มเวลาอบไปได้เลยค่ะ ก็นำออกจากเตาแล้วก็วางพักไว้ให้เย็น หรือว่าจะนำออกจากพิมพ์เลยก็ได้นะคะ ตัวขนมของเราก็จะเย็นได้เร็วขึ้นค่ะ นี่นะคะ ตัวขนมของเราก็หน้าขึ้นฟิล์มสวยงามทุกอันนะคะ อันนี้เราก็พักไว้จนเย็นสนิทแล้วค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะร่อนออกจากพิมพ์ได้ง่ายๆแบบนี้นะคะ สำหรับเนื้อด้านในที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ เมื่อเคี้ยวเข้าไปแล้วเขาก็จะออกหนึบๆค่ะ ทานเพลินมากๆเลยนะคะ ในส่วนของรสชาติก็หวานกำลังดีค่ะ ค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปลองทำทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ